สวัสดีครับ เอฟ ซี ของแป๊ะ ชัยยศทุกคนนะครับ วันนี้ จะมาเล่าให้ฟังถึง เรื่อง ที่ พบกับพี่เจียตี๋ใหญ่ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายที่ได้พบกัน นะครับ คือ ตอนหลังเนี่ยในเขต บ้านผมที่ที่ผมอยู่เนี่ย มันก็กลายเป็น กลายเป็นดินแดนมิกสัญญี คือร้อนไปหมดเพราะว่า เหล่าโจรทั้งหลายก็เข้ามา หมกมาสุมกันอยู่แล้วก็ รุ่นใหม่ๆก็เกิดขึ้น คดีก็เกิดขึ้นบ่อย ใน เขตนี้ ทีนี้ทางกรมตำรวจเนี่ยเขาก็เอาจริง เมื่อก่อนนี่มันตำรวจมันทำงานข้ามจังหวัดกันไม่ได้ตอนหลังเขาก็ตั้งเป็นหน่วย เป็นหน่วยเฉพาะกิจ ปราบพวกนี้โดยเฉพาะ ก็คือเอาจริงนั่นแหละ จับได้ทุกเขตจับได้ทุกจังหวัด พอกรมตำรวจส่งมือปราบเข้ามา ตำรวจก็เข้ามา สืบมาเสาะ พวกนี้ก็แตกแตกกระเจิงหมด ไม่มีใครอยู่พวกโจรชุดใหญ่ๆนะ พวกปิเจียพวกใครเนี่ย หลบหายหน้ากันไปหมด ไม่มีใครอยู่ก็จะมีแต่ชุด ชุดใหม่ๆเด็กใหม่ๆเล็กๆที่เพิ่งจะเริ่มวัยรุ่น เริ่มซ่าขึ้นมาอย่างเงี้ย พอเริ่มซ่าขึ้นมาก็ ก็เริ่มหาย เดี๋ยวคนนู้นหายเดี๋ยวคนนี้หาย เจอคิงก็ลอยน้ำ กลายเป็นศพ ผมเนี่ยจะอยู่รุ่นกลางๆรุ่น ถัดจาก พวกพี่เจียมาประมาณ สี่ห้า ปีอายุนะ ที่จะอ่อนกับเขาประมาณนั้น ก็ เต็มตัวไปหมดแล้วคือเรื่องราวอะไรมีรายชื่อมีอะไรที่เขาตาม ล่าตาม สังหารเรา คือไม่ต้องหวังเรื่องเรื่องถูกจับ ตอนเนี้ย เจอเมื่อไหร่ก็คือ หนีไม่รอดก็ ก็ตายเสร็จ เขาก็ยิงตาย ผมก็ไม่อยู่ ไม่อยู่ผมก็ หนีเตลิดออกจากแหล่งนี้ไปเหมือนกันจากแหล่งบ้านผมเนี่ย ไป ที่นี่เงียบเหงาไม่มีใครเลยตอนหลังเนี่ยไปกันหมด ทีนี้มันมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ข้างบ้านผมนี่แหละ แต่เขาโดนคดี แทงคนตาย แทงคนตายทีนี้ จริงๆเขาก็คือเขาก็เป็นพวกกับพวกพี่เจียนี่แหละพวกตี๋ใหญ่นี่แหละเคยไปปล้นไปอะไรด้วยกันเคยไปทำงานด้วยกัน ครั้งสองครั้งนะ แต่ทีนี้เขามีลูก มีลูกสามคน ก็คงคิดว่า อยู่ไปก็อันตรายก็เลย หอบลูกหอบเต้า หนีขึ้นไปอยู่เชียงใหม่ แต่ก็ส่งข่าวมา ส่งข่าวมาบอกพวกพวกสายดำเนินนี่แหละว่าเขาอยู่ที่ไหนอยู่เชียงใหม่อยู่ตรงทำอะไรอยู่เขาไปทำไร่แตงอยู่ ผมเองพอหนีจากที่นี่ไปผมก็ขึ้นไปเชียงใหม่ ขึ้นไปซุ่มอยู่ที่ไร่แตง พี่คนเนี้ย ก็กะซุ่มสักพักหนึ่งให้ แล้วก็เดี๋ยวทางบ้านส่งข่าวไปว่ามันยังไงเหตุการณ์ยังไงเรากลับได้ไม่ได้กลับไม่ได้เราก็คงต้องไปที่อื่น ก็พอดีพวกพี่เจีย พวกเสือถังพวกพี่ตุ้มเนี่ยเขาขึ้นไปกัน เขาก็ตกใจเขาไปเจอผมเขาก็ตกใจอ้าว มาได้ไง เขาถามมาได้ไง บอกว่าหลบจากทางบ้านขึ้นมา ก็เลยมานี่ มาใคร บอกมาคนเดียว แล้วพี่เจียมาทำไมเนี่ยเขาบอกกูก็ขึ้นมาทำธุระ ก็เจอกันก็ นั่งคุยกัน แล้วเขาก็ไปหา เพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ที่เชียงใหม่นะขับสามล้อชื่อ ชื่อโชติ ชื่อโชติ ก็บอกไปหาโชติให้โชติหาที่ที่พักให้ นะเขาไม่อยากพักที่นั่น แต่จริงๆนะเขาจะมาทำงานกัน เขาก็มากลับมาเขาก็มานั่งปรึกษาหารือกัน เขาก็ชวน ว่าไปด้วยกันไหม ผมก็บอกว่าผม ทีแรกผมไม่ได้พูดอะไรคือยังสองจิตสองใจอยู่เพราะว่าเราก็ ตัวร้อนมาหนีมา ทีนี้มานึกถึงว่าพี่ชายก็เคยเตือนเอาไว้ว่า ถ้าจะทำอะไรก็อย่าไปอิงพวกนี้อย่าไปตามพวกนี้เพราะว่าพวกนี้มันคดีเยอะแล้ว แต่จริงๆในในความรู้สึกผมผมก็ไม่เคยคิดจะเข้าร่วมกับเขาอยู่แล้วเพราะว่ามันคนละรุ่นกันและผมก็ไม่ชอบอยู่ อยู่ภายใต้อานัตใคร ผมชอบเป็นตัวของตัวเอง และเรื่องคดีอะไรเนี่ยเราก็รู้หมดเพราะว่าเขามีคดีอะไรมั่งเราก็รู้หมดคดีมันเยอะตอนหลังนะเขาปล้นทีมาก ทั้ง เขตราชบุรีทั้งเขต กรุงเทพ พรรคพวกอะไรเขาเริ่ม เริ่มใหญ่โตมากแล้วชื่อเสียงก็เริ่มดังมากกำลังฮอตเลย <coughs> เขาถามผมว่าจะกลับเมื่อไหร่ผมบอกว่า ผมจะกลับพรุ่งนี้แหละ ไม่อยู่นานหรอก มาพักแค่คืนสองคืน รุ่งขึ้นผมก็กลับ ก็ถามว่าจะไปไหนอยากกลับไปดำเนินนะ กลับไปดำเนินมีเสร็จมีสิทธิ์ล่วงนะ ผมก็บอกไม่ไปหรอก เดี๋ยวจะลงไปเมืองกาญก่อน ไปที่เมืองกาญก่อน ผมก็กลับมา กลับมานั่นแหละเขาก็ไปปล้นกัน ซึ่ง เรากลับมาแล้ว แล้วข่าวก็ออกว่าโจรแก๊งตี๋ใหญ่ไปปล้นทองที่เชียงใหม่ ที่ล่ำลือกันว่า ได้ทองได้อะไรเยอะแยะเป็นทองแท่งทองอะไรนั่นก็ ไม่มีใครพิสูจน์ได้เพราะว่าแต่ว่าข่าวมันออกมา ออกมาว่าเป็นร้านที่เก็บทองแท่ง แล้วมันก็มี อีกข่าวหนึ่งซึ่ง ออกมาว่า นี่นี่ข่าววงในนะ ออกมาว่าตี๋ใหญ่ ไม่ได้เอาทองแท่งลงมาเอาไว้ที่ บ้านเช่าเช่าบ้านให้ไอ้โชติเฝ้าอยู่แล้วก็ ซ่อนไว้บนเพดาน ซึ่งกลับไปเอาทีหลัง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงเท็จแค่ไหน เพราะเราไม่เห็น หลังจากที่เขาปล้น ที่เชียงใหม่เขาก็หายเงียบไป ผมก็ลงมาอยู่เมืองกาญ ได้ สักพักหนึ่งแหละก็ มาทำงานทำอะไรอยู่ที่เมืองกาญ จนตอนหลังก็ มาเกม มาโดนเขาไล่ต้อน <laughs> ไล่ต้อนเข้าไปในป่าอ้อย จะเข้าไปยิงในป่าอ้อย คือตอนนั้นนะความ ความรู้สึกหรือว่า ความคิด ครั้งสุดท้ายเลยมันบอกว่า เราโดนจับแล้วไปไม่รอดแล้วล่ะเพราะว่าเราไปข้างหน้าก็โดนยิง มีอยู่วิธีเดียวก็คือ ต้องถอยหลังกลับมา โดนจับยอมโดนจับในที่ที่มีคน เพราะถ้าเราโดนจับในไร่อ้อยไม่มีคน และถ้าไม่มีคนเราก็มีสิทธิ์ นอนเฝ้าไร่อ้อย พอยุคนั้นเมืองกาญโหดมาก สมัยราชศักดิ์โหดมากใครที่อยู่ยุคนั้นนะผมพูดงี้รู้เลยอ่ะ โหดจนคนกลัวคนนี่เพราะว่าคนพองสยองก้าวหมดละพวกที่ตัว เริ่ม มีลายเริ่ม เทาๆ เริ่มออกรูป ไปในทางนี้นะ ก็ยอมออกมาออกมาโดนจับหน้าสโมสร หน้าสโมสรชลประทาน ซึ่งเป็นเป็นเวลาพักเที่ยงพอดีคนนั่งกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเต็มหมดก็โดนจับ ก็ก็คิดว่า เราเข้าแผนเราแล้วล่ะ หนึ่งคือเราโดนเราโดนจับแต่ มีคนเห็น ทีนี้ตำรวจ เขาก็ พยายามรีบเอาผมยัดใส่รถ ใส่กุญแจมือแล้วเขาก็ไฟหลังเขาก็ยัดใส่รถ รีบออกจากที่นั่นไป แต่ก็ยังไม่ละ ไม่ละความพยายาม อย่างผมมาทิ้งไว้บ้านโป่งอีก <laughs> รอดูไงรอดูว่า ภายในครึ่งวันเนี่ย จะมีญาติไปติดต่อไหม มีมีใครไป รับรู้อะไรไหม เผอิญมันไม่มีเพราะว่า ผมอยู่ที่นั่นผมมีแต่ พี่สาวซึ่งเขาก็ไปทำงานเขายังไม่รู้เขากลับมาเขาถึงได้รู้กลับจากทำงานตอนเย็นเขาถึงได้รู้ ว่าเราโดนจับ ก็ไม่มีใครไป ไม่มีใครไปคือถ้าไปก็จะต้องไปที่จอมบึงเพราะว่าเราเกิดคดีที่นั่นแต่ว่าเข้าตัวเราเนี่ยไว้บ้านโป่ง เพื่อดูเหตุการณ์ทางนู้นว่ามีใครไปไหม ก็ไม่มีใครไป พอไม่มีใครไปเนี่ย เย็นเขาก็ตอนมืดอ่ะคือเขา ห้องขังอ่ะ โรงพักบ้านโป่งยุคก่อนนี้ถ้าใครเคยผ่านนะตรงหอหน้าหอนาฬิกานะมันจะเป็นเรือนไม้สองชั้น แล้วก็ ห้องขังอยู่ด้านบน โรงพักเก่านะ สมัยนี้เดี๋ยวนี้เห็นสร้างใหญ่โตแล้วผมผ่านไป ก็ยังมองมองชำเลืองห่างตามองอยู่ว่า นี่ตรงเนี้ยเคยเอากูมาขังไว้ <laughs> เอากูไม่ได้ <laughs> บายบายเสียใจด้วยนะ <laughs> แล้วก็ เขาก็ เอาผู้ต้องขังที่ที่ผู้ต้องหา อยู่ในอยู่ในโรงพักมันยังเป็นผู้ต้องหาอยู่เขาก็เอาผู้ต้องหาที่ถูกจับมาก่อนหน้าผมเนี่ยเพราะเมื่อก่อนมันจะต้องขังไว้เจ็ดวัน มีอำนาจขังเจ็ดวัน เขาก็ย้ายไป ย้ายไปอยู่ที่ ห้องขังที่สำหรับขังผู้หญิงเพราะว่ามันไม่มี ผู้ต้องหาผู้หญิง ปกติถ้ามีผู้ต้องหาผู้หญิงเขาก็จะแยกไว้ไงเห็นไหมมันจะไม่ขังรวมกับผู้ต้องหาที่เป็นผู้ชาย นี่มันไม่มีผู้หญิงมันไม่ค่อยได้มีเรื่องอะไรบ่อยหรอกใช่ไหมไม่เหมือนผู้ชายผู้ชายมันมีทุกวันแหละ เดี๋ยวก็จับคนนู้นมาเดี๋ยวก็จับคนนี้มาเขาก็ย้ายพวกนี้ไปไว้ห้องขังผู้หญิง เขาก็ไว้เอาผมไว้คนเดียว แล้วก็ไม่ให้ใครติดต่อ เราก็เริ่มผิดสังเกตแหละ เริ่มผิดสังเกตว่าเอ๊ะ ปกติเนี่ย คดีเราไม่ใช่เล็กนะ คดีใหญ่แล้วก็ มีข่าวล่ำลือว่าเป็นแก๊งเดียวกับตี๋ใหญ่เป็นพวกตี๋ใหญ่อะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็ ไม่มีใครมามาดูเลย ไม่อยากให้เป็นดารานะไม่ยอม <laughs> ไม่มีใครดูไม่มีใครมองเลยคือเขาอาจจะมีคำสั่งห้ามไม่ให้ใครมายุ่งไม่ให้เราติดต่อกับใครทั้งนั้น เพราะเขาคิดว่าเรายังไงก็ต้องหาทางหนีหาทาง แจ้งให้พวกทราบอะไรมาแย่งมาชิงมาอะไรกันอะไรเงี้ยเขาก็กลัวหมดอ่ะเขาก็ขังไว้ที่นั่น ตำรวจเดินผ่านก็ ผมก็ ถามตำรวจ ถามว่าทำไมเอามาขังที่นี่เนี่ย มันก็มองมองมันไม่พูดด้วยไม่พูดกับเราด้วย เรายิ่งเริ่มแปลกใจใหญ่ ว่านิสัยตำรวจมันไม่ใช่อย่างนี้ ใช่ไหมตำรวจไม่กลัวหรอกผู้ต้องหา ถามอาจจะหันมาตะคอกเราหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้หรือหันมาพูดกับเราดีๆ ก็เป็นได้แต่ว่ามันไม่พูดเลย เมื่อไม่พูดเลยเนี่ย เราก็ยิ่งเริ่มสงสัยใช่ไหม แต่ในที่สุดกลางคืนมันก็ มารับ ช่วง จากกลางวันที่เอาตัวมาจนมืดเนี่ย เราผมก็นอนใช้ความคิดว่า มันมีมีโอกาสที่เราจะต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง คืนนี้ ก็หาวิธีว่า เราจะทำไง แต่มันไม่มีอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีใครรู้ใครเห็น ไม่มีใครมาเยี่ยมไม่มีใครมาติดต่ออะไรทั้งสิ้น ตัวคนเดียวอะก็นอนคิดเอาเองว่า เราจะทำไงเราถึงจะรอด ก็อย่างที่ที่ผมเล่าในคลิปที่เคยเล่ามาแล้วนั่นแหละว่า ผมก็ต้องแหกปาก กลายเป็นคนเพี้ยนไป เพื่อที่จะให้คนนอกรับรู้มากที่สุดว่า เราเป็นใครกำลังจะไปไหน จะโดนอะไร เพื่อให้คนที่คิดจะทำไม่ดีกับเราเนี่ย มันก็อาจจะกลัว มันก็อาจจะไม่กล้าเพราะว่ามีคนรับรู้เยอะ แล้วมันก็จริงอย่างที่เราคาดเพราะว่า กลายเป็นว่า ทั้งชุดมันไม่ได้มันไม่เอาบางคนไม่เอา บางคนเอาเพราะว่าบางคนก็อ้างว่ามันมีคนรู้เห็นเยอะแล้วแล้วมันก็ตะโกนบอกจนหมดชื่อเสียงอะไร ตำรวจที่ไหนอะไรเงี้ย นั่นแหละโกงความตาย ไปได้ถึงโรงพักจอมบึง ไปนอนอยู่เขาก็ขึ้นป้ายไว้ว่า ภัยสังคม หนึ่งเดือน ห้ามเยี่ยมห้ามประกัน นายชัยยศบุญเรือง คดีปล้นฆ่าพยายามฆ่า ห้ามห้ามเยี่ยมห้ามประกัน ก็นอนอยู่นั่นให้มันสอบเดือนหนึ่งเวลากลางคืน ไข่เราไปสอบ เอาเราไปออกกำลัง เราไม่ได้ออกเรามันออก <laughs> ไปอยู่โรงพักก็คิดอีกอย่างหนึ่งพอไปถึงจอมบึงอะพอเราเจอสภาพนี้เราคิดว่า วิธีเดียว ที่เราจะรอดออกไปได้ก็คือ คือไม่ใช่รอดออกไปได้แต่คือเราจะรอด ไปตามสเต็ปของเราโดยที่มันมาทำอะไรเราไม่ได้มากเนี่ยก็คือ การไม่พูด มึงจะทำไงกูก็ได้แต่กูไม่พูด จะมาใช้จิตวิทยาพูด หวานล้อม จะมาพูดแบบเห็นอกเห็นใจสงสารอะไรแล้วแต่ เราไม่รับรู้ไม่รับฟังทั้งนั้น สังเกตนะ เวลาเราโดนจับอ่ะ มีตำรวจชุดหนึ่งที่พูดขู่พูดอะไรเราอย่างนี้มึง ไม่รับเดี๋ยวมึงหนักมึงเจอดีเดี๋ยวมึงอย่างงู้นอย่างงี้ขู่ สารพัดสารพัน แล้วเดี๋ยวก็จะมีชุดหนึ่ง เข้ามาคุยว่า ลูกผู้ชายทำทำก็รับไปเถอะมันจะได้เบาๆ นะอ่า ต้องไปคิดอะไรมากหรอก เราทำจริงแล้วก็รับไป แอบพวกนี้มาปอบมามาปอบโยนมาพูดนิ่มพูดนวลแต่ไม่ได้ หลอกผมไม่ได้ เดี๋ยวจะเอาไปนู่นเดี๋ยวจะเอาไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ทำดิเพราะว่าเราคิดอยู่แล้วว่าเต็มที่ก็แค่ตาย ถ้าตายก็อาจจะมีเรื่องนั่นแหละไม่รู้ว่าเราตายแล้วอะถ้าญาติเราเอาเรื่องก็ ก็เป็นเรื่องถ้าไม่เอาเรื่องก็แล้วไปมันก็ตายฟรีไปเพราะว่า เราโจรน่ะ เราไม่ใช่คนธรรมดาเนี่ยมันเสียเปรียบเขาทุกอย่างเลยเวลาเราอยู่ในเงื้อมือเขาอะ ใช่ไหมก็ทีใครทีมันนะ ที่ของเขาอะแต่ว่าที่ของเขา เขาจริงๆมันมีหลักที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายแต่มึงจะปฏิบัตินอกเหนือจากกฎหมายก็ ก็ช่วยไม่ได้แล้วเราเพราะว่าเราอยู่คนเดียว ในที่สุดเดือนก็เอาอะไรไม่ได้ มันก็จับ ผมส่งศาลมันต้องส่งศาลอยู่ดีแล้วเพราะว่า มันไม่มีอำนาจแล้ว อำนาจที่จะขังที่มันขังผมได้ภัยสังคมเดือนนึงเพราะว่า เป็นกฎอัยการศึกตอนนั้น เห็นไหม ถ้าเป็น ในภาวะปกติเนี่ย เขาก็ขังเราได้แค่เจ็ดวัน เมื่อก่อนเนี่ยตำรวจมีอำนาจ ขังเรา เพื่อทำการสอบสวนเขาจะอ้างว่า เนื่องจากยังสอบสวนไม่เสร็จสิ้น เขาก็จะขังเราไว้จนครบเจ็ดวันนะ เมื่อครบเจ็ดวันแล้วเขาก็ส่งตัวเราไปศาลไปฝากขัง เขาก็จะเขียนไว้ในใบที่ฝากขังว่าเนื่องจาก ยังต้องสืบหาพยาน ไม่ครบถ้วน ยังสืบสวน ยังไม่เสร็จสิ้น จึงขออำนาจศาลฝากขัง นายคนนี้ไว้ เป็นเวลาสิบสองวันนับตั้งแต่วันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้ นี่คือฝากที่หนึ่งเขาจะฝากเราได้ครั้งละสิบสองวัน แล้วก็ จะฝากได้แค่เจ็ดครั้ง เจ็ดครั้งเนี่ย ก็คือแปดสิบสี่วัน เขามีอำนาจแค่นั้นศาลมีอำนาจแค่นั้น ภายในแปดสิบสี่วันเนี่ย ถ้าอัยการยังไม่ฟ้อง ยังไม่ทำเรื่องตำรวจยังทำสำนวนส่งอัยการฟ้องไม่ได้หรืออะไรสำนวนไม่พอหรือว่าอะไรพวกเนี้ย เขาก็ปล่อยเขาต้องปล่อยเรายกผลประโยชน์ให้เรา แต่ไม่มีหรอกแต่มามันก็ดึง ดึงเราไปโน่นละฝากที่หกฝากที่เจ็ดนั่นแหละ แล้วก็ฟ้อง อัยการก็ฟ้อง นี่คือกฎหมายเบื้องต้นที่เราต้องรู้ เขาฝากเราครั้งละสิบสองวัน มีกำหนดได้เจ็ดครั้งแปดสิบสี่วัน เมื่อก่อนนี้เวลาครบสิบสองวันก็จะต้องเรียกเราออกศาลเพื่อที่จะมา ฝากขังต่อ หรือว่ามารับฟ้องถ้าเกิดว่าเขาฟ้องก็มารับฟ้องถ้าเขายังไม่ฟ้องก็ฝากขังต่อ ฝากที่สองฝากที่สามอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันที่ออกเป็นวันหยุดหรือวันนักขัตฤกษ์วันเสาร์อาทิตย์วันอะไรเงี้ยเขาก็จะล่นลงมา ล่นมาเป็นวันปกติ ทำงานปกติราชการปกติ เจ็ดครั้ง ถ้าไม่ฟ้องปล่อย พอฟ้องสมมติว่าฝากที่ห้าฝากที่หก อัยการฟ้อง ฟ้องเราฟับเนี่ย วันที่ฟ้องเนี่ยศาลก็จะอ่านสำนวนฟ้อง ที่อัยการฟ้องมาให้เราฟังว่าวันที่เท่านั้นนั้นไอ้เราได้ทำแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเขาอ่าน ไล่ล้อ เรื่อยมา จบแล้วเขาก็จะถามว่า จะเราจำเลยจะปฏิเสธหรือจะรับสารภาพ ถ้ารับสารภาพเราก็บอกไปเลยวันฟ้องว่าเรารับสารภาพจำเลยรับสารภาพ ตามฟ้องครับ ก็จบก็เซ็นรับฟ้อง แต่ถ้าเราบอกว่า จำเลยขอปฏิเสธ ศาลก็จะถามว่า จำเลยแสดงว่าเราจะสู้คดี ถ้าเราปฏิเสธเนี่ย ศาลก็จะถามว่าจำเลยมีทนายไหม มาแก้ต่าง แต่เราบอกจำเลยเป็นคนยากจนไม่มีเงินจ้างทนายหรอก ขอให้ศาลเมตตาจัดตั้งทนายให้ด้วยเขาก็จัดตั้งทนายให้เราเขาเรียกทนายศาลตั้ง ที่ประจำอยู่ที่ศาลนะ พวกนี้เขาก็จะมาทำงานบ้าง มาถามแล้วบ้างนิดๆหน่อยๆคือเขาไม่ได้ใส่ใจว่าเขาไม่ได้ได้ตังค์เขาได้เขารับเงินเดือน แต่ถ้าเรามี พิเศษให้อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเราจ้างเขาอีกทีอ่ะ โป๊เข้าไปฉีดยาไปเงี้ยเขาก็เออ ไอ้นี่หน่อย คือระวังยากด้วยแล้วระวังยากด้วย การสู้คดีแล้วเรามีทนายเนี่ยเพราะทนายไม่ใช่ญาติเรา แล้วทนาย คือเขา ต้องการเงิน เงินค่าจ้าง ยิ่งเราสู้คดีถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งมีตังค์หรืออะไรเงี้ย ข้อมูลเราอาจรั่วไหลได้ เพราะฉะนั้น ถ้ามีทนายที่เป็นพวกเป็นพ้องหรือว่าเราสามารถจ้างได้เองก็ควรจะจ้าง จ้างเอง ก็ นั่นแหละพอถ้าเรารับสารภาพคดีผมนี่ผมรับสารภาพแล้วก็ พอรับสารภาพเขาก็สืบโจทย์สืบจำเลยสืบอะไรนิดหน่อย พอเรารับสารภาพแล้ว เขาก็ นัดวันตัดสิน เรียกนัดฟังวันนัดวันฟัง คำพิพากษา ผมก็สู้อยู่ในขบวนการประมาณ เก้าเดือน ประมาณนะเก้าเดือนที่ผมจำได้ก็ตัดสิน ตัดสินแล้วผมก็ อย่างที่เล่าแหละไปนอนซอยสิบสองคืนแล้วก็เปิดผมเอาไปส่งบางฝั่งก็ก็ไปอยู่บางฝั่งก็ไปติดบางฝั่ง ก็ครั้งนั้นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมพบกับพี่เจียแล้วแล้วก็ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย คิดว่า อาจจะมีโอกาสได้พบกันอีก แต่ก็ไม่ได้พบจน จน ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะ ที่เข้าไปโดนล้อมที่เขมา ไม่รู้จำผิดหรือเปล่านะช่วงนั้นที่ผมเพิ่งจะไปอยู่บางฝั่งใหม่ๆยี่สิบเอ็ดหรือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนี้แหละอยู่ในช่วงนี้ ก็ ก็ได้แต่รู้ข่าว แล้วตอนหลังก็ มาได้ยินข่าวว่าเขาโดนยิงตาย ที่ทางเข้าวัดธรรมโชติ ก็ นั่นแหละจากกรณี ที่ ทวีป เป็นสายให้ตำรวจล่อออกมาให้ตำรวจยิง ก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงเพราะว่า ผมยังอยู่ในคุก แต่ออกมาก็มาสืบสาวเล่าเรื่องหาเรื่องจริง ซึ่ง ตอนนี้ก็ยัง <laughs> เป็นเงื่อนงำไม่เป็นที่น่าสงสัยของใครแต่ใครหลายคนว่า ตี๋ใหญ่ จะโดนใครยิงกันแน่ ผมไม่ฟันธงแล้วกันไปดูคลิปเก่าๆแล้วก็ วิเคราะห์เอาเอง ตาม สติปัญญาที่ดูก็ หลายคนก็ดูดูเรื่องนี้กันเยอะ ดูมานานดูหลายช่องดูแล้วก็พยายามหาข้อมูลว่าที่ไหนมันเป็นจริงที่ไหนมันไม่เป็นจริง แล้วก็เอามารวบรวม วิเคราะห์เอา ว่าใครน่าเชื่อได้ใครน่าไม่น่าจะเชื่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่บังคับกัน ก็นี่แหละเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้พบกับพี่เจีย ได้เห็นหน้ากันครั้งสุดท้าย แล้วก็ไม่ได้เห็นอีกเลย จน จน ได้กลับมาแล้วก็มาทำคลิปเนี่ย แล้วก็ได้ไปบ้าน ได้ไปเห็นรูป ได้ไปทำบุญให้เขา นี่แหละ เท่านี้เป็นสิ่งที่เราทำได้ ก็ทำได้แค่นี้ นั้นคลิปนี้ก็เล่าไว้ให้ฟัง เป็นเป็นเรื่องสั้นๆ ช่วงหนึ่ง ช่วงสุดท้ายที่ที่ผมเจอกับเขา เจอกับพี่เจีย ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีความสุข เจริญรุ่งเรืองในชีวิตร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ